บทอธิษฐานจิตเพื่อทำความเพียร ภิกขุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย และความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการทำความเพียร ภิกขุทั้งหลายเราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายการตรัสรู้เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท อนุตตรโยคะเขมธรรมก็เป็นสิ่งที่เราถึงทับแล้วด้วยความไม่ประมาท ภิกขุทั้งหลายถ้าแม้พวกเธอพึงตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะบรรลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้วจักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้แล้วไซ ภิกขุทั้งหลายพวกเธอก็จักกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า อันเป็นประโยชน์ที่ต้องการของกุลบุตรผู้ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนโดยชอบได้ต่อการไม่นานในทิฏฐธรรม เข้าถึงแล้วแลอยู่เป็นแน่นอน